ทุกคนเขาเต่าทุกคนเหมือนเต่าไหมเขาเต่าตรงนี้เป็นโครงการพระราชดำรินะฮะเดินลงมาก็เป็นทะเลไม่ไกลจากหัวหิน 98 ที่เรามาจาก Pearl Villa Pearl at หัวหินทุกคน นี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์แบบโรงแรมน่ารักมากมีมอเตอร์ไซค์ให้เราขี่มา เพื่อมาเจอสิ่งดีๆแบบนี้ที่หัวหินเขาเต่าทุกคนเลยสวนสนปฏิพัฒน์เลย อุทยาน ราชภัฏมานี่ค่ะฝรั่งมาน่ารักมากๆเลยทุกคนจ้ะวิวสวยมากดูสิ ส่วนตัวเนาะเป็นหาดที่แบบว่าเกาะโขดหินสวยมาก นะฮะ เลิศมาก ดูสิ คลื่นแบบสนุกกับคลื่นมากๆ ถ้าเป็นหาดหัวหินจะไม่ได้คลื่นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าทรายจะขาว กว่านี้หน่อยนะฮะทุกคน งดงามตามท้องเรื่องทุกคน อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเหมือนกับเราข้ามจากเกาะมาแต่นี่คืออยู่ในแผ่นดินใหญ่นะไม่ต้องข้ามเกาะไปทุกคน นะฮะนี่เป็นสาวๆเขาเล่นน้ำกัน สวยงามมากทุกคน นี่ครับทุกคนโขดหินใครจะขึ้นไปบนเขาเต่าตรงนี้เลยนะครับย้ำอีกทีหนึ่งโครงการพระราชดำริแห่งแรกก็ที่นี่แหละบ้านเขาเต่าหัวหินนะครับประจวบคีรีขันธ์ซึ่งไม่ไกลจากพระราชวังไกลกังวลใช่ไหมอุทยานราชภัฏก็เพิ่งมาสร้างไม่นานนี้แต่รูปองค์ใหญ่มากทุกคนจะสวยแบบดูแล้วขนลุกนี่โขดหินนี่จะมีตะบองเพชรสวยมากทุกคนครับ สุดยอดอยากจะปีนไหมไม่ต้องปีนเนาะเรามีเวลาจำกัดทุกคนจ๋าเดี๋ยวต้องกลับไป โพสให้โลกรู้โดยไวค่ะว่าเราพบชายหาดเขาเต่าสวยจริงๆต้องขอบคุณนะฮะทางโรงแรม Pearl นะ Pearl ที่แปลว่าไข่มุกอะค่ะ Pearl นะ Pearl at หัวหิน Pearl Villa นะครับพี่ตาทีมงานทุกคนแบบให้บริการดีมากดีจริงๆนะฮะให้ยืมมอเตอร์ไซค์เพราะเราขับรถไม่เป็นไงนี่ถ้าขับรถเป็นนะพี่ตาทีมงานนะฮะเจ้าของเนี่ยก็คงจะให้เราเอารถมาขับแน่ๆเลยด้วยความที่ว่าไม่ชอบขับรถแล้วก็ไม่ไปเรียนขับรถเลยทุกคนดูสินี่ โอ้โหคลื่นแบบอ้อล้อมากนึกถึงเพลงหนาวตักนึกถึงเพลงหัวหินไม่สิ้นรักที่สุเทพวงศ์กำแหงร้องเอาไว้ทุกคนจ๋านะครับโอ้ยดูสิหาดทรายสายลมสองเราทุกคนฟากฟ้าทะเลฝันทุกคนจ๋า โอ้โหบรรยากาศดูสิทุกคนโครงการพระราชดำริอยู่หลังเขาตรงนี้ฮะทุกคนอยากขับรถมานะฮะทุกคนสวยมากแล้วก็เราก็ไม่นึกว่าจะได้ภาพแบบนี้ถ้าเกิดเป็นชายหาดหัวหินก็จะไม่มีโขดหินสูงๆแบบนี้นะจะเป็นขาดโขดหินที่เห็นจากการที่น้ำลดในตอนเช้าแต่ที่นี่โขดหินยักษ์ใหญ่แบบนี้ทุกคนจ๋าลดมาก นะฮะอย่างที่บอกหัวหินนะฮะเป็นเมืองนักมวยดังโขนกิ่งเพชร พระราชวังงามไกลกังวลนะฮะทุกคนเขาเต่า นะฮะสวนสนบดิพัทธ์อุทยานราชภัฏ เขามีชื่อเสียงทางด้านอะไรฮะทองคำบริสุทธิ์ทองนพคุณทองเนื้อเก้ามะพร้าวหวานนะฮะมะพร้าวสด นะฮะ แล้วก็อะไรสับปะรดหวานทุกคน นะครับบรรยากาศจะมีร้านค้าเบาๆนะครับทุกคน ทุกคนถ้าเกิดเรามีเวลาตรงนั้นมันเป็นพุทธรูปนะฮะพุทธรูปเห็นพระเศียรไหมฮะ อันนั้นแหลมๆหรือจะขึ้นปีนไปตรงนี้ก็ได้นะถ้ามีเวลานะทุกคนจะมีเวลาอีกฝั่งตรงนั้นก็จะ งดงามอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกลับทางเดิมนะครับ นี่ครับทุกคนอ่างเก็บน้ำเขาเต่าในโครงการพระราชดำรินะฮะอ่างเก็บน้ำโครงการพระราชดำริแห่งแรกของไทยก็คือที่นี่ครับเพราะว่าใกล้กับพระราชวังที่ท่านแปรพระราชฐานมาที่ไกลกังวลนั่นเองทุกคน ที่เป็นโรงเจเขาเต่าแล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมีพระพุทธรูปปรางนะฮะพระพุทธรูปยูไลปรางสมาธิอยู่ข้างบนองค์ใหญ่ทุกคนเดี๋ยวเรากลับทางนี้นี่คืออ่างเก็บน้ำที่ว่านะครับ ในโครงการพระราชดำริ นี่ครับทุกคนอ่างเก็บน้ำแล้วก็ในหลวงร.9และพระพันปีหลวงเคยเสด็จนะฮะตัดลูกนิมิตที่วัดเขาเต่าปี 2502 เยี่ยมเยียนราษฎรปี 2504 505 506 506 3 ครั้ง นึกว่าหมดเท่านี้ทุกคนยังไม่หมดนะ นี่ด้านนี้ยังมีอีกนะฮะ507 508 509 514 21นะครับ มาจนถึงเนี่ยฮะหมดนี้เลย51ก็มา ทอดพระเนตรแข่งเรือยาวปี 2551 ตรงนี้เลยทุกคน เมื่อกี้เราไปหาดทรายน้อยถูกไหมสวยมากใช่ไหมคะ ไปเห็นฝรั่งเห็นคนนักท่องเที่ยวนักเดินทางไปกลับบ้าน นะฮะกับรีสอร์ทกับโรงแรมหรู นะครับ Pearl Villa Pearl at หัวหินหัวหิน 94 ทุกคน ทุกคนเห็นพระพุทธรูปไหมฮะนั่นฮะเหลืองๆนะครับ นี่ครับทุกคน วัดเขาเต่านะฮะเราเข้ามาในวัดเขาเต่าเลยจะทอดกฐินวันที่ 5 พฤศจิกาใครสนใจร่วมบุญกันนะครับนี่ฮะมีเรือประมงเราไปไหมตรงนั้นสวยมาก นี่ครับทุกคนวัดนะฮะนี่คือวัดเขาเต่าทุกคนเป็นวัดที่อยู่ริมทะเลที่สวยที่สุดในโลกทุกคนนี่ฮะ เมื่อกี้เราไปเขา หาดทรายน้อยเห็นไหมฮะนั่นก็คือทะลุกันที่เรามาเห็นไหมครับที่เป็นโรงเจจำได้ไหมโรงเจทางไปหาดทรายน้อยฝั่งนู้นนะทุกคน เดี๋ยวไปนมัสการเสด็จพ่อร.5อยู่ตรงไหนอะทุกคน หาให้เจอก่อน ตรงไหนอะรัชกาลที่5ในหลวงรัชกาลที่5ในนี้แน่ๆเลย นี่ไงครับจปร.ทุกคน นี่ครับสาธุครับทุกคน นี่ครับทุกคนท่านหันหน้าลงหาดนะฮะ ลงทะเลอย่างนี้เลยทุกคนเห็นไหมครับ นี่คือวัดเขาเต่านะครับทุกคน นี่ครับทุกคนกุ๊กไก่ไก่แจ้หายากนะครับ ไก่วัดทุกคน กุ๊ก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  ไก่แจ้เยอะเลย เดี๋ยวเราจะกลับที่พัก Pearl at หัวหินแล้วก็ Pearl Villa นะครับทุกคนไป นี่คือทะเลที่เขาเต่านะครับ วัดเขาเต่าครับทุกคน โชคดีมากเลยที่มาพักที่ Pearl Villa ทำให้มาที่นี้เพราะได้รับคำแนะนำจากทางโรงแรมนะครับ สุดยอดขอบคุณมากๆนะครับทุกคนบอกต่อสิ่งดีๆกันไปนะครับ